วันนี้ทุกคนจะทำงานเป็นและประสบความสำเร็จกันหลากหลายมากหน้าหลายตาและมีรายได้ใช้กันทุกๆเดือนจริงๆไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวทำกันแบบนั้นเลย passive จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วต้องเรียกว่า สองปีถึงสามปีนี้คุณจะเห็นเลยแหละเห็นหลังกันหลัดๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นบริษัทมีความพร้อมไหม นะฮะคณะผู้บริหารทำงานเนี่ยนะครับ แต่ที่มาจากบริษัทเนี่ยถามว่าเอาตัวบริษัทก่อนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะท่านไม่ได้ตั้งใจจะมาเอากำไรท่านรู้ดีว่าท่านทำอะไรนะครับท่านมีความพร้อมและคนที่ต่อสู้มาสร้างตัวเองมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ยนะฮะจากศูนย์เนี่ยขึ้นมาจนมีทรัพย์สินมีความสำเร็จมากมายเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ต้องการความสำเร็จและรายได้จากตรงนี้แล้วเนี่ยจากชีวิตที่ที่ผันเปลี่ยนมาจากอาการเจ็บป่วยที่หลายๆคนรู้จักดีแล้วนะครับแล้วได้มาเข้ามาในสายบุญได้เจอหลวงพ่อสิงห์นะครับที่วัดจอมคีรีชัยนะครับอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ย คนเราชีวิตเปลี่ยนได้เมื่อพลิกเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเข้าใจน้ำล้นตรงนี้เนี่ยนะครับท่านกำลังท่านน้ำล้นเยอะมากแบ่งปันออกมาให้เราเพียงแค่มาตักตวงน้ำ
นะครับขอต้อนรับนะครับดร.ชาญชัย มหาธรนะครับนักธุรกิจ แซฟ แปดแปดแปด อยู่ในสายรอแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอั๋นและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับทั่วประเทศไทยทั่วโลกครับ ต้องถือว่าเป็นงานที่ผมได้เข้ามาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้บรรยากาศของความเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนี้ เอ่อเหมือนกับความรู้สึกของผมสัมผัสถึงความเป็นบ้านเกิดของท่านประธานนึกออกไหมฮะท่านประธานที่เมืองเพชรบุรีดูท่านมีความสุขนะครับมีความสุขยังไม่พอบรรยากาศของสมาชิกที่เข้ามาร่วมงานในวันนั้นเนี่ยหกเจ็ดร้อยท่านเนี่ยนะครับหกเจ็ดร้อยท่านเนี่ยก็มีความสุขกันอย่างแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวพร้อมทั้งบรรยากาศที่เข้ามาได้มาแสดงความรักต่อท่านเนี่ยนะครับต่อท่านก็แบบซาบซึ้งนะครับแล้วกลับเก็บไปด้วยความประทับใจนะครับความประทับใจทำให้ เขาเรียกว่าหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยนะครับของผมก็มีปิด ดี ซี ก็ถึง สามสี่ ดี ซี เลยทีเดียวและยังไม่รวมของท่านอื่นอีกมากมายนะครับก็เรียกว่าคึกคักแบบทำให้เราเห็นภาพนะของการเติบโตได้อย่างชัดเจนคือต้องเรียกว่าแบบหลังจากงานที่ดูนะเดือนนี้มาเนี่ยสาม ดี ซี นะครับ เอ่อเป็นคนใหม่ทั้งสิ้นนะใช้คำว่าคนใหม่ทั้งสิ้นและก็เดินตามรอยกันอย่างทุกๆคนนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยเราจะต้องเริ่มลงลึกไปยังของผมก็จะลงลึกไปที่ ดี ซี ผมแต่ละกลุ่มแล้วก็ทีมงานแต่ละทีมของผมเนี่ยนะครับแม้ไม่มี ดี ซี ก็ตามตอนนี้ก็ถือว่าผมเดินสายลงมาพบปะทุกๆคนนะครับให้เข้าใจให้ ตระหนักนะครับแล้วก็เรื่องอะไรก็ตามที่ทุกคนยังไม่เคลียร์เราก็มาอธิบายอย่างถูกต้องนะครับในวิสัยของเขาเรียกว่า good governance หรือว่าเป็นการธรรมาภิบาลในการทำงานและธุรกิจเมื่อทุกคนกระจ่างชัดแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนองค์กรของตนเองเดินออกไปข้างหน้าแล้วก็เราก็มามาเคลียร์ทิศทางที่ถูกต้องว่าต้องทำงานยังไงต้องหมายความว่าเราต้องมีเขาเรียกว่างานพื้นฐานธุรกิจตรงนี้ไม่มีงานพื้นฐานไม่ได้นะครับจำเป็นต้องมีงานพื้นฐานเมื่องานพื้นฐานเสร็จแล้วเราก็ต้องเคลื่อนนะสมาชิกของเราเนี่ยเข้าในองค์กรในระบบของเราไม่ว่าจะเป็นประชุมออนไลน์นะครับในกลุ่มไลน์ที่เราได้แจ้งไปนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลหรือต่างๆให้เรามีความพร้อมเมื่อเข้าห้องไลน์แล้วก็มีกิจกรรมอบรมแบบนี้นะฮะจะเป็น onsite ก็ตามหรือจะเป็นในต่างจังหวัดก็ตามเนี่ยหรือต่างต่างไกลจากของเราก็ตามถ้าเราสนใจมันนะครับเราสนใจมันเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปเพิ่มเติมเพราะว่าธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจที่ต้องมีความรู้ครับต้องมีความรู้ ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จต้องยืนยันนะครับผมขอยืนยันว่าถ้าต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยความรู้เป็นสิ่งจำเป็นในทุกๆด้านในในทุกๆธุรกิจเลยจะบอกว่าเอาความรู้ที่มีอยู่อย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้นะครับ ยังอยู่ในที่ที่พื้นที่ที่เราวางไว้เดิมอยู่คือที่ลาวนะครับที่เขมรนะครับแล้วก็ทางเหนืออีสานภาคกลางภาคกลางนี่ก็เพิ่มเติมขึ้นเยอะนะครับทั้งเรื่องของสิงห์บุรีนครสวรรค์นี่ก็เพิ่งเพิ่งได้สมาชิกทีมใหม่เข้ามานะครับทางใต้ตอนนี้ก็ทางนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็ก็แข็งแกร่งขึ้นมากนะครับ แล้วก็กำลังจะมองดูทางทางโซนต่างๆเนี่ยก็จังหวัดข้างเคียงก็เริ่มมีที่ตรังที่พูดคุยกันนะครับ ไปถึงหาดใหญ่แม้กระทั่งถึงภูเก็ตนะครับก็ก็วางรากฐานอยู่ คุณต้องเข้าใจก่อนการทำธุรกิจที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ถูกไหมฮะอันนี้ในช็อตที่ผ่านมาสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้ท่านได้มีการเรียกเขาเรียกว่า จอมยุทธนะแต่เรียกอย่างนี้ก็ได้นะในในยุทธจักรที่มีฝีมือในแต่ละด้านขึ้นมาเนี่ยนะครับเติมเต็มกันขึ้นมาแล้วเราเห็นผังนะครับเห็นผังที่จะเติบโตแล้วก็ผมก็มีส่วนหนึ่งที่จะไปนำเสนอนะครับด้วยกระบวนการด้วยกระบวนการในแต่ละมิติถ้าพูดตรงๆเนี่ยคือเริ่มต้นก่อนนะครับเราพูดถึงระบบนิเวศนะครับตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะระบบนิเวศก็คือยุทธศาสตร์นะครับ
ระบบนิเวศคืออะไรครับอ่า
เอ่อภาษาอังกฤษก็ ecosystem นะ
อ่า
ecosystem คำว่าระบบนิเวศเนี่ยมันคือการสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ในแต่ละ factor อ่ะผมก็เริ่มต้นด้วยอันที่หนึ่งนะครับคำว่าสินค้าถูกไหม เมื่อสินค้าเนี่ยนะครับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญไหมของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับทุกๆบริษัทก็ต่างเคลมว่าสินค้านู่นนี่นั่นดี
ครับ
แล้วของแซฟเนี่ยมาถึงวันนี้เจ็ดปีแล้วนะครับเจ็ดปีเนี่ยได้ทดสอบสินค้าได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นสินค้าที่ใช้งานได้ผลมากมายมหาศาลเลยถูกไหมฮะแล้วก็มีการซื้อซ้ำซื้อซ้ำทุกคนมีความสุขเห็นผลสุขภาพร่างกายแข็งแรงตรงนั้นตรงนี้หายป่วยลุกขึ้นเหินเดินได้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะครับใบหน้าสดใสงดงามสวยงามจากภายในเห็นไหมฮะตอนนี้ก็พิสูจน์มากมายและลองมาคิดดูนะครับเมื่อเริ่มต้นปีแรกจนตลอดเส้นทางมันเนี่ยแซฟก็มีสินค้าเข้ามาเติม Product Line กันตลอดเวลานะฮะแล้วถามว่าจากวันนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้าคุณคิดว่าแซฟจะมีสินค้าเพียงเท่านี้เหรอ ถูกไหมครับแล้วสินค้าตอนนี้ท่านประธานมีประสบการณ์ตรงตรงนี้มาถึงเจ็ดปีแล้วผมเชื่อว่าการจะเลือกสินค้าเข้ามาสู่ระบบเนี่ยนะครับแล้วให้ปังเนี่ยนะต้องปังเท่านั้นโอเคไหมเหมือนงาดำของแซฟปังนะเบอร์รี่เอสเอยชาเอยนะครับกาแฟเอยเนี่ยต่างๆสินค้าใหม่จากนี้ไปก็ต้องยิ่งปังไม่น้อยต่อไปก็คือเรื่องแผนการตลาดนะครับแผนการตลาดถ้าเรารู้จักเข้าใจอย่างแท้จริงก็เป็นที่เข้าใจดีแล้วว่ามีแค่สามข้อแต่ในสามข้อนั้นเนี่ยไม่มีเงื่อนไขอื่นมากมายแต่จริงๆมันพูดถึงมีมากกว่านั้นคือเรื่อง all sale เอยนะครับเรื่องของขายปลีกเอยซึ่งเราไม่ได้นับแต่บางบริษัทอาจจะรวมขายปลีกเข้าไปด้วยนะครับเฉพาะถ้าเปอร์เซ็นต์ขายปลีกนั้นเราก็ตกเกินเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมฮะ all sale ก็สูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นต้นท่านยังมองช่องทางเพิ่มให้อีกและที่สำคัญยิ่งใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะคือเรื่องเงื่อนไขไม่มีนะครับเงื่อนไขจะบอกไม่มีเลยก็ไม่มันน้อยจนแบบไม่เป็นเงื่อนไขโอเคไหมฮะไม่แทบจะไม่เป็นเงื่อนไขไม่เป็นเงื่อนไขที่สร้างความลำบากในการได้เงินเลยถ้าพูดถึงวันนี้แซฟเนี่ยนะฮะที่เป็นเปอร์เซ็นต์จ่ายเนี่ย แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าพูดข้อต่อไปก็คือ timing ถูกไหมฮะที่คุณอ่านบอกว่าแล้วมันเจ็ดปีแล้วมัน timing ไหมผมถามหน่อยฮะ ธุรกิจเครือข่ายเราทำ passive ถูกไหม แล้ว timing มันคืออะไรครับ แล้ววันนี้แซฟเกิดในเมืองไทยอ่ะผมว่าวันนี้ถ้าแซฟในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เราแสนสองหมื่นล้าน นะครับถ้าเราทำแซฟไปจนถึงสิบล้านรหัสในประเทศไทยแล้วคุณคิดว่าตันหรือยัง ผมบอกแล้ว เจ็ดพัน ล้านกว่าคนทั่วโลกอะครับ
อืม
คุณว่ามันมัน timing หรือเปล่า
ครับ
โคตร timing โคตรโคตรถูกไหม timing โคตรโคตรเพราะมีความพร้อมนะครับแล้วคุณเข้าใจว่าเราต้อง import บริษัทมาจากต่างประเทศเท่านั้นเหรอ ถูกไหมครับเรา export ได้ไหม ยุคนี้ตอนนี้มันยุคของการ export แล้วนะครับการ import อย่างเดียวนะคุณรู้ต้นแหล่งเขาจริงๆไหมถัดมาครับ ผมจะเรียกว่าระบบนะแซฟเรามีระบบที่ถือว่าณวันนี้เป็นระบบที่พอเพียงต่อการเติบโตก่อร่างสร้างฐานของเราแต่ระบบต่างๆมีวิวัฒนาการเพราะระบบมันนิ่งไม่ได้ครับคุณนาย ระบบมันต้องมีก็เรียกภาษาเราเรียก dynamic นะ dynamic มันเปลี่ยนตลอดมันเคลื่อนตัวตลอดเวลานี่คือ
ครับมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ที่ดี ต้องเคลื่อนไหวครับถ้าระบบทำเสร็จแล้วนิ่ง ไม่ใช่ระบบนะครับมันเป็นอะไรบางอย่างที่เราเข้าใจว่าใช่แต่ไม่ใช่เพราะระบบมันต้องรับกระแสของการเปลี่ยนแปลงหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนแปลงแล้วต้องเปลี่ยนไปตัวเองได้ต้องมีวิวัฒนาการในตัวเองได้นี่เรากำลังจะไปถึงตรงนั้นนะครับถัดมาเรื่องทีมนะฮะเนื่องจากแผนการตลาดนั้นออกแบบมาให้เราทำงานเป็นทีมด้วยนะครับและทีมของเราตรงนี้เนี่ยน่ารักมากในยุคนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากเลยมันไม่รู้สึกว่าสายใคร cross line sideline เนี่ยนะครับมันรู้สึกช่วยกันอย่างแบบมันมันอุ่นหนาฝาคั่งมากไม่ไม่วิจารณ์กันเลยยังไม่เคยได้ยินการวิจารณ์ในช่วง สองสาม เดือนนี้มีแต่การปึกผนักกันแน่นยิ่งขึ้นแล้วคนจับมากขึ้นอีกคนโตขึ้นอย่างแบบว่าเรียกว่าของจริงครับสัมผัสได้ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นเขาเรียกว่าหน่วยรบแบบสิบคนอย่างภาพบอกสิบคนห้าสิบคนร้อยคนนะครับมันแพ็คแพ็คแพ็คมาแล้วจะดันที่ห้าร้อยคนไปดันไปที่พันคนดันไปที่ สามพัน คนแล้วปลายปีนี้นะครับ ห้าหมื่น คนถามว่ามาวัดกันนะว่าเราจะเคลื่อนกันยังไงเป็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็มีวิธีการที่จับต้องได้ดังนั้นทีมงานนะครับในระดับ Crown Diamond Black Diamond Blue Diamond และลงมา President ถึงตำแหน่งทุกๆตำแหน่งแม้แต่ Diamond ปกติก็ตามเนี่ยก็ได้จับมือร่วมกันนะครับจับมือร่วมกันที่จะพัฒนาและเดินตามกันอย่างเขาเรียกว่าไม่ไม่งอแงนะครับไม่งอแงว่าไงว่าตามกันตรงนี้ถือว่า
ครับ
Copy แล้ววางครับ Copy ความสำเร็จแล้ววางความสำเร็จเป็นต่อๆกันไปไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมากเงินเข้ากระเป๋าไปอันก็ใช้ได้ถูกไหมฮะเรื่องทีมเสร็จแล้วเราก็มาพูดถึงบริษัทถูกไหมฮะบริษัทวันนี้มีปัญหาอะไรครับไม่มีเลยแม้กระทั่งถ้าใครไปบอกว่าชอบพูดว่าอิมพีเรียลที่ลาดพร้าวนะเป็นที่เขาเรียกปราบเซียนใช่ครับ แต่แซฟอยู่มาได้เจ็ดปีแล้วนะเจ็ดปีแล้วนะแล้วมีแต่ขยายขึ้นเห็นไหมฮะมีแต่ขยายขึ้นท่านยังไปเปยเลยข้างหลังอีกสองอีกสองช่องนึงนะฮะอีกสองพื้นที่เนี่ย ถ้าหมดสัญญาเมื่อไหร่ก็จะขอ รวบเลยนะครับเป็นวงกลมไปเลยนะครับเป็นเป็นไข่แดงเลยฮะตรงกลางของฟลอร์สามเลยเห็นไหมฮะแล้วที่จอดรถสะดวกนะฮะตอนนี้จะมีรถไฟฟ้าก็เสร็จแล้วเห็นไหมมีที่จอดรถเป็นร้อยร้อยคันนะ แล้วท้ายสุดที่ว่าผู้บริหารนะครับหรือเจ้าของเลยมีกี่บริษัทครับที่คุณเข้าถึงเจ้าของตัวตนจริงๆนะครับ เข้าถึงได้อย่างทุกมิติได้จริงๆดังนั้นตรงนี้มีความสำคัญนะครับซึ่งอยากให้มองว่าตัวบริษัทมันเป็น มันเป็น ไม่ใช่บุคคลถูกไหมฮะ มันถูกก่อตั้งขึ้นมาถ้ามีผู้คนหุ้นส่วนมากมายเนี่ยมันก็มักจะถกเถียงโต้แย้งกันจนใครเถียงรวมมีการเมืองต่างๆแต่ในแซฟไม่มีนะครับท่านตัดสินใจ กับท่านประธานหญิงแต่เพียงผู้เดียวว่า อะไรที่ดีผมสัมผัสได้เลยนะมีโอกาสประชุมกับท่านนะสองสามครั้งเนี่ย ผมผมเข้าใจดีถึงการที่ฟังแล้วท่านไม่มีอีโก้ว่าท่านเป็นเจ้าของท่านจะตัดสินใจแบบนี้แหละท่านไม่สนไม่มีนะครับ ท่านฟังดูดีท่านโอเค เราผมก็ฟังดูดีว่าดีเป็นประโยชน์ท่านโอเคนะครับท่านไม่มาติดยึดว่าคนไหนคิดถ้าท่านคิดคนไม่เห็นด้วยไม่เอาไม่มีนะครับซึ่งผมเคยเจอแบบนี้มาเยอะนะครับว่า ผู้บริหารผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ย ท่านท่านท่านรักษาหน้าครับท่านรักษาหน้าตัวเองว่าไม่ได้ฉันเสียฟอร์มไม่ได้นี่มันเป็นลูกน้องฉันนะฮะฉันต้องให้มันเคารพฉันต้องเชื่อฟังฉันต้องทำตามฉันนี้เป็นต้นตรงนี้ท่านไม่มี คือจริงๆแล้วมันมันได้ถูกเรสกันขึ้นมาแล้วนะฮะได้ถูกเรสขึ้นมาแล้วก็มันจะมันมันจะต้องมีรูปธรรมตามมาตามลำดับนะครับแล้วเดี๋ยว คือมันจะเห็นภาพผมผมกำลังจะจะ draw ลงไปทำ draft ขึ้นมาแล้วก็นำเสนอท่านผู้บริหารท่านท่านประธานว่า ลองมาสร้าง draft ตรงนี้แล้วก็เติมเต็มใส่สีสันเข้าไปร่วมกันนะครับให้มันเป็นสากลนะครับพร้อมที่จะขยายไปทุกหนทุกแห่งทั่วโลกมันเหลืออีกนิดเดียวผมมองเห็นว่ามีความพร้อมตั้งแต่ที่ท่านประธานมาท่านปักธงแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับแค่ยุทธศาสตร์ที่จะทำนั้นจำเป็นมากๆไม่ใช่กระจัดกระจายทำตามอำเภอใจผมว่าตรงนี้มีความสำคัญเช่นสมมติว่าจะไปประเทศลาว ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังกระจัดกระจายถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราจะปักธงลาวจะปักไหมถามก่อนประชากร เจ็ดแปด ล้านคนนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เห็นไหมฮะนู่นนี่นั่นอะไรมีด้วย
เงินเฟ้อเยอะนะฮะดร
เงินเฟ้อสูงมากอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะแล้วการส่งอะไรมันต้องวิเคราะห์กันแบบไม่ใช่ปล่อยตามอำเภอใจ นะครับ
อืม
แล้วเมื่อบางพร้อมแล้วดูสัญญาณกันเนี่ยนะครับจะไปกันยังไงมีใครบ้างมีใครบ้างสนใจมีใครตรงไหนตรงไหนเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นพลัง ความสำเร็จที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมยืนยันนะครับถ้าคุณพร้อมที่จะถ้าคุณไม่ใช่นักเครือข่ายคุณเป็นนักธุรกิจทั่วไปคนบุคคลทั่วไปที่ยังไม่เคยทำเครือข่ายเต็มที่ผมยืนยันครับถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับพัฒนาตัวเองตลอดเวลาของการลงมือทำทุกๆครั้งเนี่ยคุณสำเร็จแน่นอนนะครับเร็วช้าอยู่ที่การลงมือทำมากน้อยแค่ไหนนะครับและผู้ที่เป็นนักเครือข่ายเคยทำมาก่อนขอให้ไตร่ตรองนะครับว่าคุณจะฝากชีวิตไว้กับบริษัทเครือข่าย บริษัทหนึ่งเนี่ยคุณต้องเลือก แซป แปดแปดแปด ครับเพราะ แซป แปดแปดแปด คือคำตอบของอนาคตของคุณครับคุณจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขยั่งยืนสิ่งที่เป็นความฝันร้ายในอดีตนั้นมันจะจบไปครับยินดีต้อนรับสู่ แซป แปดแปดแปด ครับเพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณครับ